วันนี้นะคะมาแสดงความยินดีและก็มาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่วันแรกของพี่ต๊ะบอยสเก๊าท์ร้านตั้งใจก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัวน้ำใสเปิดแล้วจ้าอยู่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะซอยนาคนิวาสซอยสิบโอ้โหแต่กว่าจะจอดรถได้นี่ย่านนี้รถจอดเพียบเลยนะคะและอยู่ใกล้กับสำนักงานเขตลาดพร้าวด้วยนะคะก็ต้องหาที่จอดกันแล้วก็เป็นตอนเที่ยงด้วยคนเยอะมากร้านอาหารก็เยอะค่ะแต่ถ้าใครมานะคะจะมีลานจอดรถเล็กๆอยู่ระหว่างซอยนาคนิวาสซอยแปด กับซอยสิบจอดได้นะคะคนเยอะเพราะว่ามีคนมาแสดงความยินดีให้กับพี่ต๊ะอย่างต่อเนื่องแล้วก็เพียบเลยทั้งดารารุ่นเก่าแล้วก็ผู้ใหญ่ต่างๆนะคะและแน่นอนแก๊งเราก็ต้องไม่พลาดค่ะร้านเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มนะคะหยุดทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบสองแล้วก็วันที่ยี่สิบสามของเดือนก็คือหยุดเดือนละสามวันก็ลองเช็คดีๆแต่ว่าเออได้ข่าวว่าวันนี้บ่ายสามของหมดแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าวันอื่นนะมาถึงแล้วจะได้ทานหรือเปล่าก็ลองเช็คดูด้วยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่ด้วยกรรมวิธีในแบบโบราณสูตรคนจีนนะคะดั้งเดิมมากว่าหกสิบปีเป็นสูตรของคุณพ่อพี่บุ๋มภรรยาของพี่ต๊ะนั่นเองแล้วฉันก็มาถึงร้านแบบจังหวะดีอีกแล้ว ยี่สิบแปดธันวาคมนะคะวันเกิดพี่บุ๋มภรรยาของพี่ต๊ะค่ะแล้วก็เป็นวันเปิดร้านวันแรกด้วยแม่เลือกวันดีจังหวะชีวิตดีตรงกับอีเวนต์สำคัญสำคัญที่ทำให้เพื่อนๆมีโอกาสได้มาร่วมอวยพรนะคะเรียกว่าทั้งครอบครัวในปีนี้แคทได้อวยพรทั้งหมดเลยทั้งสามคนนะคะรวบควบดูยิ่งใหญ่ไปอีกแต่เสียดายค่ะที่วันนี้ไม่เจอน้องปิ๊งปิ๊งนะคะผิดแอบผิดหวังแล้วก็เศร้านิดนึงเพราะว่าน้องยังป่วยอยู่เลยนะคะยังอยู่โรงพยาบาลนะคะป่วยนานจังเลยลูกหายไวๆนะคะลูกชิ้นเนื้อวัวร้านนี้ไม่ใส่สารบอแรกนะคะกรอบเด้งด้วยกรรมวิธีในแบบโบราณสูตรคนจีนเลยค่ะแล้วก็มีซีอิ๊วดำสูตรลับเฉพาะนะคะและแน่นอนก็พวกเราก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะพี่กบแล้วก็มีพี่โหนนะคะแล้วก็รวมถึงมีพี่หล่นนะคะแล้ววันนี้เราก็ยังได้เจอกับพี่ดิฟบอยสเก๊าท์ด้วย มีความชอบ mood and tone ของร้านมากเลยนะคะดูสะอาดตานะคะแล้วก็เป็นโทนขาวแดงดำนะคะแล้วก็ artwork ต่างๆเนี่ยป้ายต่างๆคลุมโทนหมดเลยค่ะเอ่อแสดงถึงความแบบแหม่เก๋าเก่าแก่สูตรดั้งเดิมหากินยากอะไรเงี้ย สั่งเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อนะจ๊ะโอ้ยไม่ปรุงก็อร่อยจริงๆด้วยค่ะแล้วยังสั่งลูกชิ้นปิ้งนะคะหอมเตาถ่านแล้วก็น้ำพริกนี่น้ำจิ้มนี่นะสดแซ่บเวอร์เปรี้ยวหวานกลมกล่อมอร่อยมากแล้วก็เมนูเครื่องดื่มเขายังมีเมนูเด็ดๆนะน้ำบ๊วยสูตรอาม่าเปรี้ยวหวานกลมกล่อมชุ่มคอชื่นใจเสียดายวันนี้ไม่มีเอาไว้คราวหน้าแล้วก็พี่ต๊ะยังให้พระเป็นที่ระลึกกลับมาด้วยค่ะอยู่ตรงไหนและมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่ต๊ะชวนด้วยตัวเองเลยดีกว่าครับ
ขอบคุณครับ และนี่คือตั้งใจก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัวน้ำใสนะครับ วันนี้เปิดร้านวันแรกต้องบอกเลยว่าของหมดร้านแล้ว และนี่ลูกค้าคนสุดท้ายของร้านเราครับผม ไม่ขายแล้วนะครับ วันนี้ของหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนะฮะร้านตั้งใจเรานะครับ เป็นร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสนะครับ ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยนะครับ
Wow.
และนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ เชิญทางนี้ครับ เรามีตั้งใจเนื้อย่างนะครับ เป็นเนื้อย่างสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ เป็นเนื้อเกรดดีนะครับ สูตรพิเศษจากทางร้านนะครับ แล้วก็ เอ่อ เมนูเมียเจ๊กครับ เมนูเมียเจ๊กนี่เป็นหมูสับนึ่งปลาอินทรีเค็มนะครับ เป็นสูตรของ ที่บ้านของของคุณภรรยาของผมนะครับ แล้วก็ยังมีลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อปิ้งนะครับผม ยังไง ลูกค้าคนสำคัญแฟนคลับต่างๆ หรือใครก็ตามนะครับ ที่ ขับรถผ่านถนนนาคนิวาสนะครับ ผ่านมาทางนี้แวะมาให้กำลังใจกันนะครับ ที่นาคนิวาสซอยสิบนะครับ ร้านตั้งใจก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสครับ แล้วเจอกันครับ
Cat on the rock on the rock.